สวัสดีค่ะวันนี้รายการ GREEN WAY by TVICLICK นะคะ จะพามาชมกับการดำนานะคะ เป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ของคุณรุ่งนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เขาก็เริ่มกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จะมีรถ นะคะ ปรับพื้นที่ก่อน หลังจากนั้นก็จะมีการเตรียม พันธุ์ข้าวนะคะ แล้วก็แต่ละคนก็จะ ลงมือดำนาด้วยตัวเอง กิจกรรมดำนานี้จะเป็นการดำนากันทุกปีนะคะ เป็นการเอาแรงนะคะ ซึ่งสมัยก่อนคนไทยเขาจะเรียกว่าการเอาแรงดำนากัน ซึ่งปัจจุบันจะไม่ค่อยมีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็คนรุ่นเก่าที่มาร่วมมือกันดำนาเกษตรอินทรีย์